พี่ เฮ้ยอย่างใหญ่น่ะ กระด้างจุกกุ แม่ก็บอกว่าปี
ข้อหูบ่ใจเรื่องเนาะน้อง
เฮ้ยก็อย่ามาหันแม่
ตัวมันอย่างนี้นี่
เนี่ยอย่างน่ะปิดหน้าปิดตาอย่างน่ะจะลำพัดจ้ะ
พี่ปวดแดดมันฮ้อนน้อง
ไปแดดอย่างไรบ้าน เอาลง
จะยุ่งอย่างกับปี้นี่พี่ถามกำ
อะไร
เอาแปลกตาหวานในกลุ่มละ
เดี๋ยวนี้เป็นแงมนะ
มางามอย่าเกาอย่างหลังนะกะค่าโอเดส70ยังใดก็ยังอ้านบ่เกยว่างามขึ้น
เจ้านะ
คนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้าคนจะสวยสวยจัญญาใช่ตาหวาน
ค่ะ
มีทรัพย์สินมากมาย ทรัพย์สลิงคารนี่กะ บริวารมากมีมึงเนี่ยอย่างมายุ่งอย่างกูนี่
เปิดหน้ากากอะไร
เป็นฝุ่น
บ้านฝุ่นไหนมา ดูดหมดแล้ว
เงินจาล่างๆนี่
น้องดูดหมดแล้วน้องเจ็ดเงินหมดละปีเจ็บ
ไอ
ตามห้องตาม
พี่ไอพี่ไอ
บ่ไอซะยังเป็นอย่างอยู่
พี่เป็นวัด
เอาออกก่อนนะ
พี่เป็นวัด
เอาออก
พี่เป็นวัดน้อง
เอาออก
มึงรำคาญ
งามนอกประเดี๋ยวนี้นะ
ไอ้อย่างมาชม
เป็นงาม
อยู่ด้วยกันทั้งวัน
อยู่ไหนให้งามอยู่ไหนให้เลิศอยู่ไหนมีใครมือปัจจัยหุ่มนะ
พี่ตัดผมมาใหม่อย่าทำ
อย่างแปะหูดังน่ะ
พี่
เจ้า
แป้หูดังอ๋อพี่เป็นสิวเซียน
เอาดีๆพี่โอเอาดี
พี่เป็นสิวเซียน
ๆพี่สาว2,000บอกน้องมาแล้วน้องรักไปหาพี่สาว2,000นะ
เรื่องอย่างเรื่องหูดังเนี่ย
ปีไปเนี่ยหูดังนะ
พี่ไปย่างหูดังมา
เจ้าพี่เนี่ยหูดังนะ
หูดังพี่เป็นสิวเซียนพี่ก็เลยซื้ออย่างก็ที่เปิ้ลขายนะมาแปะหูดัง
พี่โอ
พี่บ่เคยมีความรัก
เอาจริงๆน้องไม่ใช่คนโง่หรอก
พี่บ่ได้เคยมีความรักต่อน้องพี่สาวพันว่าใด
พี่สาว2,000ว่าอีโอเดสมาไปเนี่ยหูดังนะ
เงี้ยหูดัง
แม่นอยู่ได้อยู่ดีหาอะไรกลัวป้าใจบะเศร้ากลัวป้าใจบะหุง
ค่ะ
อี
พี่ไปเต้ามาเรียมเสาดิ
เต้าไหนเอาน้องไปเต้าตัวละปีเอาน้องไปเต้าตัว ถ้าใดลงอย่างใดขอบอกน้ำเตอะเขาจะกับแค่เต้าเหมือนกันนะ
โอ้ยเจ็บเดี๋ยวก่อนแกน พี่สาวบอกมึงว่าไดอ๋อ
อีโอเดสนะมึงแม่ไปแยะหูดังมาไปนี่หูดังมามึงแม่ได้กลัวละอ่อนบะหุมเนาะกลัวป้าใจบะฮักกลัวป้าใจบะหลงกลัวเปิ้ลมาแม่อันป้าห้อยนะลุงตอมเนี่ย
พี่สาวบอก
เขาใส่พี่สาวบอกน้อง
พี่บอกว่าสิวเซียนน้องเหมือนเชื่อ
บะเจื้อ
พี่บอกว่าพี่เต้า
น้องจะตึงบะเจื้อ
จะไปเต้าที่เดียวกับพี่ก่อน
แม่นไป
ถ้าอยากไปเต้าที่เดียวกับพี่น้องน้องโทรไปเลย
โทรไปไหน
โทรไปหาหมอจ้าง
หมอจ้างที่ไหน
เรื่อง เดี๋ยวพี่อย่าบอกเฮ้อเดี๋ยวพี่ซุบซาบน้องเอา และปี้ก็ขอยืนยันเลยและฝากเด่นนภาไปบอกปี้สาว2,000ตัว ว่าปี้โอเด็ต70บัดได้ยะหูดังเจ้าปี้
ปีเนี้ย
บัดได้ยะ
ปีเนี้ย
ปี้บัดได้ยะ
น้องหันอยู่ปีเนี้ย
เด่นนภาไปบอกพี่สาวพันตัวว่าโอเด็ต70บัดได้ยะหูดังเจ้า
ปีจะฝากน้องไปอีก
เจ้าเพราะคนที่หูดีที่สุดว่าปี้ยะหูดังหรือเปล่านะ
น้องจะแย่เอาไปฝากอ่ะ
ปี้บัดได้ยะเจ้า
น้องเอาผู้ดังไปฝากพี่สาวกะ
แต่มีคนอื่นยะให้ปี้ ถ้าอยากหัวไผ่ยะให้ปี้คือโทรไปถามที่หมอจ้าง
แล้วหมอจ้างอยู่ที่ไหน
เดี๋ยวจะบอกคือเบอร์โทร หมอจ้างก็อยู่ไหน
หมอหูน้องไปหู
เชียงใหม่นะกะ
กะ
งามขึ้นอีก พี่เต้าพี่เต้าอย่า
คนหน้าคนตา
พี่เต้าเกินหน้าเกินตาอย่างไกลงามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง สวยอย่างเดียวบ่ได้น้อง สวยแล้วเราก็ต้องแบบมีสติสตังตัวเอง ไปละพี่เป็นวัด